เป็นจุดๆที่มันรั้งอยู่นะครับ จะดึงยืดดึงยืดลองดูยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยเห็นไหมตัวเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่ไปไปกับการขยับของกล้ามเนื้อเนี่ยตรงเนี้ยมันจะดึงรั้งแสดงว่าพังผืดลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อนะครับอันนี้เราผ่านการดูแลมาแล้วรอบหนึ่งดังนั้นก็ดูดีขึ้นระดับหนึ่งละ หมอจะมีก่อนหน้านี้ให้ให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ตามสบายเลยครับผมแล้วพอพอเราดึงรั้งเนี่ยมันจะมีความรั้งอยู่ คราวนี้เราจะ Subcision นะครับผม นี่เห็นไหมมันรั้งอยู่ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มยิ้มเต็มที่เลย เนี่ยมันจะไปตามแนวการการขยับของกล้ามเนื้อนะครับแสดงว่าพังผืดเนี่ยลึกถึง มันรั้งไปถึงชั้นกล้ามเนื้อเลย ปล่อยปล่อยเลยครับตามสบายเลยครับเนี่ยพอ เนี่ยจะเป็น tethering คือมันเป็นดึงรั้งอยู่ เป็นจุดๆที่มันรั้งอยู่นะครับ จะดึงยืดดึงยืดลองดูยิ้มหน่อยครับตัวยิ้มหน่อยเห็นไหมตัวเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่ไปไปกับการขยับของกล้ามเนื้อเนี่ยตรงเนี้ยมันจะดึงรั้งแสดงว่าพังผืดลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อนะครับอันนี้เราผ่านการดูแลมาแล้วรอบหนึ่งดังนั้นก็ดูดีขึ้นระดับหนึ่งละ หมอจะมีก่อนหน้านี้ให้ให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ตามสบายเลยครับผมแล้วพอพอเราดึงรั้งเนี่ยมันจะมีความรั้งอยู่ คราวนี้เราจะ Subcision นะครับผม โอเคก็จะใช้เป็น cannula นะครับนี่เห็นไหมไอ้ตรงที่มันรั้งอยู่เนี่ย กึกกึกนี่คือเป็นเสียง เนี่ยครับกึกกึกคลึกคลึกเนี่ยเป็นเสียงลักษณะของที่เราตัดพังผืดนะครับ เนี่ยเป็นตรงที่ พังผืดรั้งอยู่เนี่ย ครับ เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยยังเป็นรั้งอยู่ ยังมีทั้งชั้นตื้นชั้นลึกนะครับพังผืดส่วนมาก งั้นหมอเคลียร์ชั้นลึกไปละ อ่าเริ่มโล่งขึ้นแล้วตอนแรกเหนียวมากขยับไม่ได้เลย โอเค เนี่ยครับอ่าเริ่มโล่งขึ้นละ อันนี้ยังมี ที่มันรั้งอยู่ tethering fibrosis อยู่ตรงเนี้ยอ่า นะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นพังผืดที่รั้งอยู่ เนี่ยตรงเนี้ยอ่าเห็นไหม ถ้าหมอใช้ เนี่ยยังยังรั้งอยู่ เนี่ยตรงนี้เป็นพังผืด นี่ก็จะเป็นตรงที่มันรั้งอยู่ เอียงหน้าหน่อยนะครับผม จะเห็นว่ามันมีความเหนียว กึกกึกเลย เนี่ย อ่านะครับเริ่มคลายละ เนี่ย มีความรั้งอยู่ อ่าตรงนี้นะครับตอนแรกที่ ค่อยโล่งขึ้นละ เนี่ย มีพังผืดที่รั้งอยู่ ถามว่าถ้าทำเลเซอร์อย่างเดียวได้ไหมไม่ตัดพังผืดถามว่าดีขึ้นแต่จะไม่ค่อยมันจะเริ่มนิ่งแล้วครับจะไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ละเพราะพังผืดยังเหนียวอยู่แต่ตอนนี้ดีขึ้นไประดับหนึ่งละ อันนี้หมอจะตัดชั้นชั้นลึกนะครับผมตาชั้นลึกเริ่มคลายแล้วนะเพราะพังผืดส่วนมากถ้าเกิด เป็นหนักๆเนี่ยมันจะเป็นทั้งชั้นลึกและชั้นตื้นอ่าตอนนี้ชั้นลึกเริ่มคลายแล้ว โอเคเนี่ยนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันเห็นไหมอ่า ที่ที่ตรงเนี้ยอ่าที่มันรั้งอ่ะที่ตอนแรกกดแล้วรั้งนะตอนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นละ อินฟินี่จ้ะ คราวที่แล้วเท่าไหร่
คราวที่แล้ว สิบสอง
เออสิบสี่ เนี่ยครับจะช่วย ความเหนียวของพังผืดเนี่ย จะมีความรุนแรงร้ายเหลือพอสมควร ตรงนี้ตรงนี้เป็นอันที่ยังรั้งอยู่เห็นตรงนี้ครับ Cannula งอกันเลยทีเดียว ความเหนียวของพังผืดค่อนข้างเยอะมากนะครับ หมอก็ได้แชร์เกี่ยวกับเทคนิคการประเมินพังผืดนะครับ โดยบางคนเนี่ยรักษาหลุมสิวมาเท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเนี่ยปัญหาหนึ่งเลยที่พบบ่อยมากเลย ก็คือมีพังผืดดึงรั้งนะครับ ส่วนมากในประเมินง่ายๆเลย เวลา หนึ่ง จับผิวว่ามันแข็งไหมนะครับ สอง ดึงให้ขยับนะครับ สาม คือเวลายิ้มต่างๆเนี่ยถ้าดึงรั้งขนาดนี้อาจจะต้องมีการใช้เทคนิคการตัดพังผืด โดยส่วนมากหมอจะใช้เป็น Cannula Subcision นะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ